วันนี้พามาทำขั้วหนูนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้หนูมา3ตัวนะครับ วันนี้ อันนี้ก็เป็นหนูพุกนะครับ อันดับแรกเราก็เอามาสับก่อนนะครับ สับตามที่เราต้องการครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะชอบแบบว่าสับให้เป็นชิ้นๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นหนูนานะครับที่ไปดักมาได้กันนะครับ ผมก็เลยแบ่งกันมาทำ อันนี้ครับส่วนประกอบที่เราจะใช้ในเรื่องการทำเป็นเครื่องแกงนะครับ ก็จะมีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกสดนะครับ แล้วก็ตำ โขลกเข้าให้ละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรแบบบ้านๆของเรานะครับทำ สูตรนี้อร่อยนะครับ เคยทำมาแล้วนะครับ แบบนี้นี่ครับตำก็ตำให้ละเอียดประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตำเครื่องแกงให้ละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ อันนี้สับเสร็จ น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ใส่หนูลงไปเลยนะครับ ผมจะทำเป็นสูตรแบบบ้านๆนะครับ ก็คือแกงใส่พวกผักชีลาว ใส่ต้นหอมอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นสูตรแบบ ทำง่ายๆนะครับ ก็มันจะได้รสชาติของหนู รสชาติของหนูก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ เพราะว่าเราเผาไฟมันจะมีกลิ่นหอมๆ อันนี้น้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่เครื่องแกงแล้วก็หนูเข้าไปครับ หลังจากที่เรารอครับ เราก็มาหั่นผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมก็จะใช้หอมบัวนะครับ เขาเรียกว่าหอมบัวบานเท่าเนี่ยครับภาษาอีสานแล้วก็ผักชีลาวนะครับ แล้วก็ยอดหอมมาใส่ด้วยนะครับ เพื่อให้ความหอมของผักชีลาวนะครับ อันนี้หั่นเตรียมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอให้หนูสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาผักมาใส่ ขอปรุงก่อนนะครับ ก็จะมีน้ำปลา ผงชูรสนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ตามความต้องการของเรานะครับ ใส่พอประมาณ อย่าใส่มาก ใส่แค่พออร่อยนะครับ นี่ครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ดูครับร้อนเลยนี่ เห็นแล้วก็ ผมก็ชอบนะ ถ้าพูดถึงเรื่องหนูเนี่ย ชอบเพราะว่าเป็นหนูแบบ มาจากท้องไร่ท้องนาครับ ก็เลยชอบ แต่ผมชอบความขมเพิ่มอีกนิดนึง เก็บมะระนี่ครับ ได้ทั้งยอด ได้ทั้งลูก ขอล้างน้ำก่อนนะครับ อันนี้เป็นมะระที่เราปลูกสารปลอดสารเคมีนะครับ เราก็จะนำมาหั่นนะครับ หั่นมะระเป็นชิ้นๆด้วยครับ แล้วก็ใส่ใบมันด้วย ใส่ใบมันจะได้ความขมขมนิดนึง แล้วถ้าใครไม่ชอบขมก็ไม่ต้องใส่นะครับ หลังจากใส่มะระเสร็จนะครับ เราก็ใส่ หอมที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ครับก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นไงครับ ลองทำสูตรผมก็ได้นะครับ ลองทำดูสูตรนี้แบบเขาเรียกว่าแกงอ่อมหนู นะครับ ซึ่งเราทำปีหนึ่งมีกินแค่2ครั้งนะครับ ที่จะได้กิน ถ้าเป็นหนูนาเราก็จะกินช่วง หน้าหนาวแล้วก็หน้าแล้งนะครับ ช่วงที่เราทำนาปังนะ นี่ผมใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะครับ ใส่แค่พอมีกลิ่นความนัวของปลาร้า นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ผักชีลาวเป็นตัวกรองกลิ่นความหอมของรสชาติของหนูเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็คนเข้ากัน หอมมากเลยนะครับกลิ่นหอม หอมของหนูเลย เดี๋ยวจะได้ที่แล้วนะครับรอให้ผักสุกหน่อย นี่ครับก็แกงแบบบ้านเรานี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะตักใส่จานเลยนะครับ นี่ครับคลิปนี้ก็ มีไว้ให้ท่านผู้ชม มาได้ ชิมรสชาติหนูด้วยกันนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับท่านไหนชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาครับกินแกงอ่อมหนูด้วยกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ